นะ วิธีการปรับตั้งยังไงก็ต้องใช้ล้อกำหนดความลึกตัวนี้เขาเรียกล้อกำหนดความลึก ก็คือเราจะต้องกำหนดความลึกเพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดความลึก ไอ้หนวดตัวเนี้ยมันจะไปขุดอ้อยขึ้นมา อะไรไหมที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย นะที่เราบอกว่าปลูกลึกเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยว่า
7 15บ่
เอา15เด้อดินกบเท่าไหร่
7-8 เซน
7 ถึง 8 เซน ดังนั้นตัวเนี้ยเราต้องใช้ล้อตัวนี้แหละเป็นตัวตั้งความลึกของไอ้หนวดตัวนี้ ถ้าหนวดตัวนี้ ไปขุดดิน10 เซน หน่ออ้อยมันจะขึ้นมาไหม ขึ้นไหมเพราะอะไร
ตัวนี้ก็
เกาะขึ้นมาดิ เราก็ต้องตั้งล้อตัวนี้ให้มันตื้นเข้าไว้ ให้มันเหลือสัก5 เซน